ตัวนี้นะครับจะเป็นแบตเตอรี่ของ SONY ZV-1 นะครับ นะฮะ อันนี้ผมขายก้อนละ 500 นะ ก้อนละ 500 ใช้ได้ปกตินะครับ ใช้ได้กับแท่นชาร์จ BCTRX อันนี้ซื้อมาจากออสเตรเลียนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปลั๊กออสเตรเลียนะครับ ชาร์จได้ปกติใช้ได้ปกตินะครับ นะฮะ โอเค อันเนี้ย ก้อนละ5ก้อนละ600 2ก้อน ก็ 1,000 นะครับ ก็คือก้อนละ500นะครับ แล้วแท่นชาร์จนี่ก็คือ 2,000 นะฮะ 2,000 ส่วนกล้องเนี่ยผมขายอยู่ที่ 17,000 นะ ขายที่ 17,000 นะครับ อุปกรณ์ก็พร้อม ที่ซื้อมาแหละ อุปกรณ์ก็ดั้งเดิมตามกล่องเลย สายชาร์จนะครับ แล้วก็ แถมตัว small rig ก็คือตัวนี้นะฮะ ก็คือกันกระแทกนะครับ แล้วก็เป็น housing ให้ติดตั้งอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็มี Memory ให้นะครับ กล้องแถม Memory กับ แบตเตอรี่ให้นะครับ ส่วน ขายแยกนะครับ 2ก้อนนี้ขายแยกนะฮะ จริงๆมี4ก้อนนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดู จริงๆมี4ก้อนนะครับ นะฮะ ที่ผมมาร์กไว้ก็คือ เวลาใช้นะฮะ ใช้ว่าหยิบอันไหนไปใส่นะครับ อันไหนหมดก็คือ 1 2 3 4 นะครับ จะได้รู้ว่า อ๋อ อันเนี้ยใช้1แล้ว 1 หมด ใช้2 2 หมด อะไรอย่างเงี้ยฮะ ชาร์จตัวไหนไปแล้ว อะไรประมาณนี้ฮะ แค่มาร์กไว้นะครับ ประกัน บางตัวก็หมดปี 66 นะฮะ ส่วนมากก็หมดแหละ แต่ว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่ได้บวม ไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับ แล้วก็มี Memory ให้ 64 กิกะบิตนะครับ ใส่ผิดด้าน ก็คือให้ดูลูกศรนะครับ ลูกศรเขาจะบอกให้ใส่ด้านไหนเข้าไปข้างใน นะครับ ปึ๊บ โอเค เปิดออกนะฮะ ใช้ได้ปกติ นี่ถ่ายรูป อันนี้ผมชอบใช้โหมด manual นะครับ manual ชอบใช้ manual ครับ ขายแบบเสียดายนะฮะ สนใจก็ DM มาได้นะครับ อันนี้ไม่ตกไม่แตกไม่มีปัญหาอะไรใช้ของ อย่างระมัดระวังนะครับ ใช้ของอย่างทนุถนอมนะครับ แล้วก็มีตัว อะไรนะขนแมวอ่ะหางแมวให้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค